คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าชีวิตเราจะเดินมา
ไม่คิดครับ
ใช่
ถึงได้จนถึงจุดนี้ครับถ้าไม่ได้โอกาสจากอากอสในวันนั้นอากอสเป็นคนแบบมอบโอกาสมอบ
ถึงขนาดนี้
ทุกอย่าง
ความรู้มอบทุกอย่างให้พวกเราเลยครับถ้าวันนี้ไม่มีนิวคันทรี่แน่ถ้าไม่มีอากอสจักรพันธ์
ไม่มีใช่ครับ
เดินไปไหนก็มีแต่คนรู้จักละมั้งใช่ไหม
ก็ตอนแรกก็จะเรียกว่าน้องโดนัทครับตอนที่เขายังจำแบบชื่อพวกเราไม่ได้ครับใช่แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มจำชื่อพวกเราแต่ละคนได้แล้วครับแล้ว
ก็พอมีบ้าง จำชื่อไม่ได้
จำได้
ก็ มีแบบด้อมด้วยตอนนี้ครับด้อมว่าชื่อว่านิวบี้
นี่
นิวบี้ครับ
ครับก็จะมีคน
นิวบี้
นิวบี้ครับ
นิวบี้นี่แหละฮะมีกี่คนฮะในด้อมตอนนี้พอรู้ไหม
ในด้อมเหรอฮะไม่แน่ใจเป็นโอ้โหล้านกว่าเลย
ล้านกว่า
เฮ้ย
เหรอ
โอ้โห
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ใช่ครับไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าชีวิตเราจะเดินมา
ไม่คิดครับ
ใช่
ถึงได้จนถึงจุดนี้ครับถ้าไม่ได้โอกาสจากอากอสในวันนั้นอากอสเป็นคนแบบมอบโอกาสมอบ
ถึงขนาดนี้
ทุกอย่าง
ความรู้มอบทุกอย่างให้พวกเราเลยครับถ้าวันนี้ไม่มีนิวคันทรี่แน่ถ้าไม่มีอากอสจักรพันธ์
ไม่มีใช่
ก็ถือน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของแต่ละคนแล้วนะ
ใช
ใช่ไหมอ่ย่างนี้มันคือดังข้ามคืนเลยนะมีความภูมิใจในผลงานของเราแค่ไหนตอนนี้
ภูมิใจครับเพราะเวลา3 ปีของเราที่แบบฝึกฝนกันในค่ายมาเราแบบทุ่มเทแล้วก็ฝึกซ้อมกันแบบทุกวันเลยนะไม่ได้พักเลยแล้วแบบ เวลาที่เราอัดเสียงหรือว่าซ้อมเต้นเนี่ยพวกเราตั้งใจกันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่ามันเป็น3 ปีที่มันแบบคุ้มค่ามากๆเลยครับที่พวกเราแบบพยายามแล้วก็ต่อสู้ไปด้วยกันมา
วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ
เวลาเจอแฟนๆที่แบบร้องเพลงเราได้เต้นท่าแบบเราได้มันรู้สึกยังไง
อ๋อ แบบใจชื้นนะ
ใจชื้นใจฟู
แล้วเราก็แบบเวลาแฟนๆจะเจอเราเขาก็อาจจะตื่นเต้นแต่เวลาที่เราไปเจอแฟนๆเราก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนเขาเลย
ใช่ เราก็ตื่นเต้นเหมือนกันใช่
<laughs> ต่างคนต่างตื่นเต้นนะ
ใช่ฮะใช่ใช่ใช่
ทุกครั้งใช่
ลุงก๊อตก็สอนหลายอย่างใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วมีแอบดุบ้างไหม
จริงๆลุงก็ดุครับเวลาเรื่องงานลุงจะจริงจัง
ดูครับ
จริงป่ะ
มากครับลุงจะแบบเก็บทุกรายละเอียดอย่างเช่นลุงสอนเราไปแล้วแต่ว่าพอเราเข้าห้องอัดอะครับเราก็อาจจะแบบมีสมาธิหลุดบ้างลุงก็จะแบบเฮ้ยนี่วันนี้ฝึกมาไม่ดีนะหรือว่าไม่มีสมาธินะลุงก็จะให้ออกไปพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ คือถ้าตอนที่เราไม่ตั้งใจเนี่ยเราโดนดุแน่นอน
โดน
ใช่ครับ
ครับเพราะว่าอากอสก็ทุ่มเทกับโปรเจกต์นี้มากๆครับ
แน่นอน
ใช่
เพราะว่าก๊อตเขาเป็นคนละเอียดมากๆอ่ะโดยเฉพาะการร้องอ่ะถ้าเกิดว่าเราคุมสติไม่ดีแล้วก็เตรียมตัวไม่ดีก็จะรู้เลยว่าวันนี้ทำไมเสียงเป็นแบบนี้
ละเอียดมากครับลุงก็ละเอียด ลุงเซนดีมาก
จริงป่ะ
เพราะว่าเรานอนไม่ครบใช่ไหม
มาไม่พอ
เหรอ
เขาเป็นคนที่สังเกตพฤติกรรมเราแบบละเอียดยิบไม่ว่าจะสีหน้าแววตาทุกสิ่งอย่างคือแบบนอนไม่พอเหรอทำไมตาแดงหรือว่าทำไมเสียงเป็นแบบนี้
จับได้หมดอะ
แต่ว่าเวลาที่เขาแบบว่า
เขาจำธรรมชาติของเราได้หมดเลยครับ
เวลาที่เขาจอยกับเราเขาก็สนุกใช่ใช่ครับเวลาที่
ก็คือ enjoy
สนุก
แบบว่า
ในวัน
ก็
เล่นด้วยกันคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
พักอะในวันพักเบรกคือโอ้โห enjoy
ลุงก็แบบพักสุดเลย
แต่ถ้ามางานปั๊บนี่ก็จริงจัง
จริงจังมาก
จริงจัง
ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับในรายการ Oneday with MATTHEW รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ MONO29 กันนะครับ